ที่3นะครับ
กระจายออกไป 5 คนทั้งสองฝั่งฮะไม่มีการรวมตัว invade เหมือนกับเกมที่ผ่านมา
ดูซินะครับว่า เข้าไป trade แทนนั่นเองครับมีการ gank เลยว่าแฟดเข้ามาครับโคคูณนะ first blood อย่างไว
ตามที่ว่าไว้ฮะสตาร์ทที่ red buff
ครับผม
เมื่อกี้ผมคิดอยู่แล้วว่ามีความเป็นไปได้สูงที่
โดย Blazing Code โดยซินครับเพราะว่าซัมเมอร์นี่อยู่ลึกกันไปครับเข้ามาครับเสียแฟดไปแล้วครับแล้วดูครับ
เหยียบบอลนะ ซัมเมอร์แฟดเร็ว
hook shot เข้ามา stun ครับ
เมื่อกี้ซัมเมอร์แฟดเร็วเกินไปหรือเปล่าฮะเพราะว่าจังหวะเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดรอจังหวะแอนิเมชันของ Sonic Wave ออกก่อนแล้วค่อยแฟดหลบอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะรอด
เชนี่ครับไหลเข้ามาด้วยคลอครับแล้วก็นี่ล็อกไป 2ครับ
โอ้ยโดนสองตัว
stun จังหวะนี้ไม่โดนครับน่าเสียดายเหลือเกินครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะมีการส่งจากทางฝั่งของ
ไม่โดน
BKT หรือเปล่ามีการ
teleport เหมือนเดิมฮะ
teleport ลงมาครับจากทางฝั่งของซัมเมอร์ตามด้วยพอตเตอร์ครับพอตเตอร์ลงมาน่าจะเล็งไปที่วอเตอร์เจสไม่ก็โคริฟีครับลงมา
ลึกเกินไปซัมเมอร์
hook shot ใส่ใครครับซัมเมอร์ดีกว่าครับใกล้ดีครับตัวใหญ่มันคลิกง่ายครับแล้วก็น่าจะเก็บ kill ไปได้ครับตอนนี้
อาชินี่ไม่ตาย
อาชีนี่ยังคงไม่ตายครับแต่ว่าในตอนนี้4คนด้านล่างครับเก็บ kill ไปได้1 kill ก็ถือว่าดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ
ผิดพลาดฮะเมื่อกี้ซัมเมอร์ คนที่กำลัง happy อยู่คือเสก ซึ่งถ้าเกิดเสกเกิดอย่างเงี้ยขึ้นไปแก้อ้าวมาแล้วครับคุณโดน
โอ้เหมือนจะมาโอ้โหคุณโดนนี่สวยงามครับจังหวะนี้เสกเรียกได้ว่า
โอ้โห
เอาไปเลยครับ
วันนี้
MVP
พี่เสกเขาเดือดจริงว่ะ
นั่นนี่ครับ
ต้องยอมรับเลยครับเล่นดีมากหนูนี่มาเกาะวอร์ดทุบเหมือนเดิม
ตรงนี้เข้ามาแกงครับมาดูครับ hook shot โดนเหมือนเดิมครับซัมเมอร์โดนอีกครั้งหนึ่งครับซัมเมอร์
ไม่มีแฟลช โอ้เกมนี้หยาบเลยฮะซัมเมอร์โดนเกลียดฮะนูนี่มากระทืบบนรัวๆ
แล้วคิดดู
ผลนะแต่ว่าไม่มีอะไรให้คนสังเกตและเอา play ไม่ได้
โอ้เข้ามาดู stun กับคนฟีครับจังหวะนี้ก็ดู
โอ้ชน stun โดน
stun ไปในซ้อนจังหวะนี้ต่อไปครับคริต้าพยายามไล่ตามต่อคนฟีพยายามสไลด์หนีไปด้วยลิงก์โพสูตรครับแต่ก็เหมือนจะปิดสกอร์ไม่ไหวครับ
เอ็กซอนด้วย ตามไม่ทันโดน stun ไปที่วอเตอร์เจสฮะ
stun ใส่วอเตอร์เจสครับเล็งตรงนี้ก็ได้ครับมันใกล้ดีครับแล้วโอ้ต้องเสียไฟครับวอเตอร์เจสกันตายแล้วไฟเข้าไปยิงต่ออีกทีเดียวครับพยายาม1-1กันอยู่แต่ว่าไม่ไหวครับคริต้าพยายามที่จะหนีแต่ว่าโดนอีกไนครับ
แฟตตาม ต้องวิ่งแล้วฮะคาเซต้าต้องวิ่งแล้วฮะ
หนีครับมีฮิลครับไม่ไหวครับเจอ damage จากวอเตอร์เจสเข้ามาครับจังหวะนี้1-1ครับ AD กับ AD
โคอาจจะโดนแก๊งได้ฮะเพราะว่าตอนนี้เสกวิ่งมาแล้วอาจจะโดนได้ถึงใต้ป้อมได้
เข้ามาครับคุณไป
เพราะเมื่อกี้ ทั้งอินเทโซ แล้วก็เสก วิ่งมาจาก mid lane ทั้งคู่ฮะตรงนี้นูนี่วิ่งมา
เข้ามาครับเฮกเซกอัลติเมตัมจังหวะนี้ล็อกใส่ครับได้ป้อมแบบนี้กันเลยเลยครับทั้งฝั่งของ ACER ครับ
ไปทำอะไรให้เหรอ
เอาด้านล่างก็โดนเหมือนกันครับคาเทต้าเพิ่งเกิดมาแท้ๆครับ
โอ้เกมนี้ฮะ
เดี๋ยวมันเดือดมาก
พูดตรงๆว่าคนภาคไม่ทันฮะฆ่ากันเร็วเหลือเกินแต่ละเกมทีตรงนี้ดูที่อาเชนี่ถูก solo kill ด้วยอะไรฮะอินเทโซกด Shock Blast Accelerator Gate โดดแฟดทุบหัวแตกเลยฮะไม่ทันได้กด Activate Frozen Claw ครั้งที่2 0-5 แน่ๆฮะดูจากสภาพเพราะไม่มีแฟลชด้วยซัมเมอร์
เตะโอ้โหโซนิกเวฟไปโดนอีกครั้งนะเตะมาไหมหลบแต่ตอนนี้มีคามิลเข้ามาไม่โดนครับแล้วมีทางฝั่งของเอโซเข้ามาครับจังหวะนี้น่าจะ
hook shot เฮ้ยเอ็นเทโซมาช่วย
fight กันยาวครับไม่ดีสำหรับพอตเตอร์ครับเพราะว่าโดนทิ้งครับกลายเป็น3-1เฉยเลยหรือ2-1ครับเพราะว่าเสกไปแลกด้านบนแล้วครับ
ไม่ 0-5 ว่ะซัมเมอร์ยังคงถูที่ 0-4 และได้ assist เพิ่มมา 1 เพราะอินเทโซฮะ React บอร์ดด้วยฮะ
ครับ ซัมเมอร์มี teleport ครับ อีควอเซอร์ไม่มี ต้องรีบไล่เลยครับไม่งั้นนี่
ต้องใช้ The Calling เพื่อล้าง wave ออกตอนนี้เข้ามา
ไหลเข้ามาครับเหมือนจะเอาให้ตายครับหนึ่งคนแต่มันไม่ควรครับขอบอกเลยว่ามันเสี่ยงเกินไปครับแต่ว่าอาจจะเก็บได้หรือเปล่า
คาเซต้า
ซัมเมอร์ลงมาแต่ว่าคาเชต้าเหมือนกับว่าจะต้องเสียไหมครับ
โอ้โหวัตเตอร์เจส
ตายไปเหมือนกันครับ เหมือนจะเป็น damage จาก Thunder Lord หรือเปล่านะเมื่อกี้
โอ้โห
แล้วเสียหายครับพอบอกว่า
โกลเด้นฟีดที่มีลูลูยืน buff ให้อยู่อย่างนั้นไม่ตายฮะ
เหมือนจะเอาให้ได้ครับเซครับน่าจะไม่รอดแล้วครับต้องปล่อยครับทางฝั่งของอินเดโซแต่ว่า
เสก อินเทโซตั้งใจจะสวนแต่ว่าไม่มากพอฮะมีแค่คนเดียวจะโดดเข้าไปใส่4คนก็คงไม่ใช่เรื่องเนาะ
ใช่
มาแล้วฮะ
เข้ามาเหมือนจะบังคับไฟครับแต่เหมือนจะเสียมาหรือเปล่ากดเลเวลหนีไปแล้วอาชินี่ครับกระโดดเข้ามาล็อกใส่เซครับหนึ่งคนก็
เสกโดน
โอเคครับถ้าได้ป้อมกลางไป
เช่นเดียวกับเกมที่ทาง ACER ชนะ UDG ไป ซิเฟอร์ของเขามีผลต่อเกมในเรื่องของการ assist มากกว่าทำ damage ด้วยซ้ำ
ครับ อีควเซอร์ครับเพื่อไล่ครับแต่เหมือนจะได้ป้อมอันนี้ไหมครับแต่นูนี้ไม่ควรก็บอกเลยว่าฝืนไม่หน่อยครับพอตเตอร์ก็โดดเข้าไปอีกครับแต่ว่าทางฝั่งของนูนี่ตายแล้วครับตามด้วยทางฝั่งของพอตเตอร์เฉยเลย
โอ้เอเด ดื้อมากดูนี่ ตายไป2คนแล้วฮะตอนนี้ BKT วิ่งไล่ได้อย่างสบายใจและลูเชียนกำลังตีป้อมล่างฟรีๆอยู่ด้วยฮะ
มันจะมีการกลับเข้ามาในเกมครับ
โอ้เทเลลงมาพอตเตอร์
ลงมาแบบนี้เลย แล้วโอ้แฟดได้สวยครับทางฝั่งของคอร์ดิฟิตแล้วเล็งมาหาวอเตอร์เจสละกันครับมานาก็หมดครับน่าจะ
hook shot โดนไปฮะ Sonic Wave วอเตอร์เจ็ตเสียชีวิตครับผม
ไปครับ
ACER มีจังหวะแบบนี้ให้เห็นบ่อยเหมือนกันนะเก็บ kill 1คนฟรีๆโดยที่ไม่ BKT เสกเก็บมังกรลมไปได้ฮะ ACER ไม่มีคนเดินมา contest
ได้เป็นตัวแรกของเกมนี้ครับ
มากๆเป็น mid lane ที่น่าจะตีป้อมเร็วที่สุดในเกมแล้วล่ะ
ใช่แล้วคามิวมาครับโอ้โหโดนไป1เม็ดครับแล้วมากันทั้งหมดเลยครับ
เฮ้ย ฝืนไปหรือเปล่าอินเทโซ
เสี่ยงไปหรือเปล่าครับเนโซครับแต่ว่ามีเสกเข้ามาช่วยรวมถึงซัมเมอร์ด้วยเช่นกันแล้วดูเขา damage แรงมากครับยังคงทิ้ง
โอ้โหเสก
damage ได้เยอะครับและดูครับอมตะจากทางฝั่งของโคครับพยายามกันด้วยอีควอเซอร์ไว้ครับถือว่าโอเคครับ1-1ครับ
เมื่อกี้อินเทโซฝืน
นอกจากจะ
หนูนี่
พามาลุมครับ แบบนี้โอ้
แต่โดนโอ้ ทุบไปที่โคด้วย
นี่ครับ แล้วดูครับทุบใส่โคต่อครับ และเกือบจะเป็น double kill และน่าจะได้ครับ double kill โดยโซจะกลายเป็น triple kill หรือเปล่าครับพยายามตามต่อไหมไม่เอาครับ
โอ้โหเจโซ นัดที่ 3
แต่ว่าด้านหลังมีเสกเข้ามาเก็บไปได้ครับ
พระเจ้าช่วยอินเทโซว่ะดอดมา
อยากจะเตะใช่ ไหม
Sonic Wave พุ่งเข้าไปตายคาที่เลยฮะ
ปึ๊บ ถึงด้านในป้อมนะครับ
เกมไหลแล้วฮะของ BKT
จังหวะนี้ครับเป็นจังหวะดีหรือเปล่านะครับ
อาชินี่
เขามาล็อกใส่ไป3ครับแต่จะหนีแล้วหรือเปล่าดูครับอีควเซอร์ลงได้สวยงามครับคามิลเข้ามาครับล็อกใส่ใครครับเฮกเทคมิตัมใส่ซัมเมอร์ครับแต่ตัวเองน่ะเหมือนจะตายไปก่อนครับ
โอ้ hook shot เข้าไป damage ไม่พอจริงๆฮะทาง ACER
แล้วก็ต้องหนีออกไปครับเสียป้อมเลนกลางไปครับทางฝั่งของทีม ACER ครับ
ยังมีลุ้นอยู่ครับว่านั่นไงฮะ
เข้ามาเตะวอเตอร์เจสครับในตอนนี้ครับแล้วดูครับตัวเองหายไปเลยครับแต่ก็แลกมาด้วยกับวอเตอร์เจส แต่ก็ไม่คุ้มครับอมตะเพิ่งที่จะใช้ในตอนนี้ครับ
ไหน damage ไม่มี damage เลยฮะตอนนี้ ACER โควิ่งไล่และ
stun ใส่ครับขออีกหนึ่งฮิตฮึบโดนเมซิโกหนีออกไปได้ครับซัมเมอร์แต่เสกตายตอนไหนเนี่ย
บอตติ้งคน เอ๊ะ
อ๋อเลนกลางครับเราน่าจะกำลังไล่อยู่
เมื่อกี้ BKT พลาดนิดนึงฮะตรงที่ว่านะฮะ BKT ต้องการมังกรตัวนี้ ตอนนี้ jungle ของทาง ACER มาไม่ทันฮะแต่ไม่รู้เสกจะกลับได้หรือเปล่า
อาจจะมีจังหวะพลาดกันเองครับ BKT อินเทโซไปอยู่ด้านหลังครับ
โอ้โดนไปเต็มๆคาเซต้า
เต็มๆครับแล้วดูครับโดดทุบใส่ใครไหมโดนล็อกไปก่อนนะแต่เทต้าน่าจะโดนอิลิสเก็บตายไปก่อนครับเนี่ยโซนเลงครับช็อคแฟลชแต่คูดาน่าจะยังไม่มา มันโดน
โดดทุบได้นะเนี่ย นูนี่ทำเซียนใส่ฮะ
<laughs> นี่ครับตี support ก็ได้ครับ Redemption ออกมาครับ heal เข้ามาตัวโอ้โคครับ
โดนโคคูณหายไปเลยครับทางโค
และดูครับตี inhibitor เลนกลางครับอย่างรวดเร็วครับ
แน่ทำเซียนอีกทีหนึ่งนูนี่ มาใหม่ล่ะ
แต่เวลห่างกัน1เวลเลยทีเดียวนะครับกับ damage สมัย
โอ้เอเซอร์พอตเตอร์
เอาพอตเตอร์โอ้ละลายครับหายไปกับตาแล้วดูครับเอเดโซนี่อาละวาดใหญ่ด้านหลังกันแล้วดูครับอีโคเอเซอร์ที่สวยงามครับตามด้วยซัมเมอร์เก็บ
อาเชนี่ โอ้โห
kill อาชินี่ไปได้แล้วดูครับนูนี่ก็ตายเหมือนกันครับบาลอนตาย
บาลอนยังไม่ตายเลยฮะ
ไปเมื่อกี้แล้ว ACER ตายไป3คนก่อนแล้วครับ
ถึงจบเกมเลยหรือเปล่าตอนนี้มองไปที่ top lane มากกว่าฮะตอนนี้ขาเซต้าโดนแฟดทุบ
โอ้ ไทม์2ฮิตนะครับ
เมื่อกี้เขาใช้ spell shield กันท่าโดดทุบ to the sky ไปได้นะแต่พูดตรงๆว่าไม่ได้ใกล้เคียงที่จะพอเลยฮะ
แต่
tower 2ป้อมนี้
มาครับ Nexus Tower ครับแล้วก็น่าจะตี1อันไม่ได้ครับ
hook shot เข้าไปที่วอเตอร์เจส
เข้าไปวอเตอร์เจสันอมตะใส่พอตเตอร์ครับทันไหมช็อตนี้แหละนะครับจังหวะการพลิกเกมน่าจะเพียงพอไหมสำหรับการพลิกของเอเซอร์ครับแล้วซัมเมอร์ครับโดดแฟดเหนียวไปได้ด้านหลังครับทางฝั่งของโคพยายามที่จะ
ซัมเมอร์เลือดน้อยมาก
heal เพื่อนอยู่ไคต้าเพิ่งเกิดมาครับแต่ไคต้าตอนนี้เนี่ยโดนชุดใหญ่มากครับจากทางฝั่งของเซครับ
อินเทโซตาย
damage เหลือหลายเหลือเกินครับ
BKT ตายไปแล้ว 3ตัวนะฮะตอนนี้แต่ว่าโคเดนฟีดยังคงมี
แล้วดูครับ
damage เหลือหลายฮะตอนนี้ mana หมดด้วยนะอันตราย อาเชนี่หาจังหวะได้หรือเปล่าโดนแฟดโคคูใส่
เข้ามาโคคูนครับแล้วดูชุดใหญ่ครับ
โอ้โหแรงมากเสก
เวอร์นับัสไบครับ
เจ็บจริงๆฮะและน่าจะจบเกมไปได้หรือเปล่าโคเดนฟีดมาช่วยยิงแล้วฮะ
มีเพียงแค่หนูนี่ครับ
ไอ้โดนนูนี่ Sonic Wave ใส่
มาไหมครับหนูนี่
ไม่มาว่ะ
มาครับขออีกฮิตหนึ่งมาโชว์หน่อย โชว์หน่อยแต่เหมือนกับว่าจะไม่ทันครับทันไหม
เฮ้ยแฟดไปใส่โคเดนฟีนบอกขอเก็บ KDA หน่อยฮะ
มาขอดีเอครับแล้วก็น่าจะต้องปล่อยให้ชัยชนะเป็นของทางทีม BANGKOK TITANS ครับที่สามารถเอาชนะทีม
เก็บไป
ACER PREDATOR ไปเจอกับเอเซชั่นในวันพรุ่งนี้ได้
ได้3คะแนนเต็มฮะ 3-0 โดยที่ไม่